สวัสดีครับ สวัสดีครับ จบไปแล้วกับการทดลองนักเตะตัวรุกดาวรุ่งนะ ดาวรุ่งชาวตุรกีนะครับ Arda Guler นะครับผมผมทดลองกับทีมนิวคาสเซิลในฤดูกาลที่ หก นะครับ แล้วก็ทดลองใน Data October สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ปัจจุบันในโลกความจริงเนี่ย Arda Guler อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็อยู่กับทีมเรอัลมาดริดนะครับ ก็เริ่มต้นชีวิตค้าแข้งในเป็นนักเตะอาชีพนะ กับเฟเนบาเช่นะครับผม แล้วก็ย้ายไปเรอัลมาดริดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ติดทีมชาติตุรกีชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่าเกมนะครับ ก็อยู่เรอัลมาดริดก็ได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างสลับกันไปนะ เพราะว่าในทีมเรอัลมาดริดนะตอนนี้โอ้โหมีนักเตะดีๆเพียบเลยนะ ก็ต้องสลับกันเล่นนะครับผม แต่ก็ Arda Guler ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองตัวหนึ่งเลย แล้วก็ ในฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาเนี่ย พาทีมชาติตุรกีตะลุย ฟุตบอลยูโรเนี่ยถือว่าโดดเด่นตัวหนึ่งเลยนะสำหรับนักเตะตัวรุกดาวรุ่งอย่าง Arda Guler นะครับ ก็มาทดลองดูนะครับ ก็ผลงานก็พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับด้วยการชนะ ยี่สิบเก้า เสมอ แปด แพ้ หนึ่ง นะครับ ยิงไป เจ็ดสิบแปด ประตูแล้วก็เสียไป สิบสาม ประตูยิงไปค่อนข้างน้อยนะ แต่ก็เสียประตูน้อยด้วยนะครับ ถือว่าเกมรับในเซฟนี้ทำได้ดีนะ <laughs> Arda Guler ผมให้ยืนตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะไอ้มิดฟิลด์ตัวรุกนะไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวกลางก็คือหน้าต่ำนั่นเองครับ forward ก็ได้หรือว่า attacking midfielder ก็ได้นี่ ตำแหน่งนี้นะครับ แต่ก็มีบางเกมให้ยืนตำแหน่ง midfielder นะครับ บางเกมที่นักเตะไม่พอใช้บาดเจ็บอะไรประมาณนี้นะครับ พูดถึงอาการบาดเจ็บ Arda Guler ในเซฟเนี้ยเจ็บไปหลายเกม เอ้ยเจ็บไปหลายครั้งนะฮะ นี่นะล่าสุดก็เจ็บเดือนสองนะครับสามสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็เจ็บเดือนหนึ่ง สิบวัน แล้วก็ก่อนหน้านี้อีกนิดนึงเจ็บเดือนสิบสองนะครับ อีกสี่สัปดาห์ก็คือหนึ่งเดือนเลยนะครับ ย้ายมานี่ ฤดูกาลแรกก็เจ็บไปแล้วสามครั้งนะฮะก็ขอประเมินผลของนักกายภาพบำบัดนักกายภาพบำบัดบอกว่าเจ็บปกตินะครับนายอะไรประมาณนี้นะอ่า Arda Guler ผม ไม่ได้เน้นให้ Arda Guler ยิงนะ ก็เน้นให้มีส่วนร่วมมากที่สุดไปดู goal scorer ครับ Arda Guler ไม่ติด top ห้าสิบเลยนะ แล้วก็ assist assist อ่า Arda Guler ติดไหม ติดอันดับ ห้า top five ของพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่งไป สิบ ครั้งนะฮะ ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับ อ่า เอฟ เอ ครับนะฮะ เอฟ เอ ครับ ตกรอบอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวย้อนไปดูนิดนึงนะ ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย อ่า ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะ แพ้สเปอร์ไป สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็ assist ติดไหม เอฟ เอ ครับ ไม่ติดนะฮะ อ่า goal ก็ top ยี่สิบ ก็ไม่ติดนะครับ เอฟ เอ ครับไม่ติด ส่วนลีกครับเนี่ยเข้าชิงนะฮะ เข้าชิง เอ้ยไม่ใช่สิ ตกรอบไหนล่ะ ตกรอบแปดทีมสุดท้ายนะขอให้นะ จำผิดนะเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกนะอ่ะตกรอบแปดทีมสุดท้ายด้วยการแพ้แมนยูไป สองหนึ่ง นะครับ ส่วน Arda Guler ไม่ติดดาวซัลโวแล้วก็ไม่ติด แอสซิสต์เลยนะอ่ะ ส่วนถ้วยสุดท้ายในยุโรปเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนลีกนะครับเข้าชิงกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็แพ้ไป สองหนึ่ง เป็นการแพ้ที่สุดมันมากๆเลยดูนะฮะ ดู match stat นะครับผม มันมากๆเลยสูสีแบบโอ้โหโอกาสเสมอแพ้ชนะ เท่ากันเลยนะแต่ก็ไปแพ้ สองหนึ่ง นะครับ Arda Guler ลงด้วยนะครับในเกมนี้แต่ก็ไม่ได้ช่วยทีมอะไรมากมายนะครับส่วนอ่าอ่าขอย้อนดูนิดนึงนะ ส่วนดาวซันโว Arda Guler ไม่ติด top ยี่สิบเลยนะฮะแล้วก็แอสซิส แอสซิสก็ไม่ติด top ยี่สิบเลยนะครับอ่ะติด <laughs> ติด top ยี่สิบเอ็ดนะฮะติดอันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับส่งไปสี่ครั้งในแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ได้แค่ถ้วยเดียวนะพรีเมียร์ลีกแล้วก็รองแชมป์แชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็บอลถ้วย เอฟ เอ คัพลีกครับตกรอบหมดเลยนะเอามาดูผลงานส่วนตัวของ Arda Guler นะครับ ก็ในเกมผมซื้อมาจากเฟเนบาเช่นะค่าพลังก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรถือว่าเป็นนักเตะระดับ เรียกว่า B บวกก็ได้นะ ไม่ใช่นักเตะเกรด A อะไรขนาดนั้นนะ แต่ค่าพลังนี่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เอาจริงๆน่าจะเหมาะกับทีมระดับกลางๆมากกว่านะน่าจะแบกทีมระดับกลางๆได้ดีกว่านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลงไปสี่สิบหกเกมนะครับยิงไปเพียงห้าประตูนะครับแต่ส่งไปสิบสี่ครั้งนะครับไม่มี Man of the Match นะฮะแล้วก็ผ่านมาสำเร็จ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับครองบอลได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ยิงเข้ากรอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จบเรตติ้งที่ เจ็ดจุดสองหก อ๋อเรตติ้งจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก่อนหน้านี้ฤดูกาลก่อนหน้านี้ผม ได้มาช่วงตลาดซื้อขายรอบสองเปิดในเดือนธันวาคมก็ได้ทดลองไปหน่อยนึงนะฤดูกาลที่แล้วก็ลงไปสิบสามเกมยิงหนึ่งส่งสามนะครับแล้วก็ครองบอลได้ สองจุดสอง ยิงเข้ากรอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรตติ้งจบที่ หกจุดเก้าสอง นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้ารวมกับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยถือว่ายังสอบไม่ผ่านนะ ยังสอบไม่ผ่านกับการเป็น นักเตะตัวรุกหรือจะเป็น playmaker หรือจอมทัพในแดนกลางอะไรก็แล้วแต่นะ Arda Guler สอบไม่ผ่านใน save นี้แล้วก็ใน Data October สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับก็ ถือว่านิวคาสเซิลของผมเนี่ยเป็นทีมระดับ top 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 ของโลกแล้วนะใน save นี้นะฮะก็น่าจะไม่เหมาะกับทีมใหญ่ๆนะสำหรับ Arda Guler หรือว่าเป็นนักเตะ super sub ก็ได้ตัวสำรองก็ได้นะก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับผมแต่ให้ยืนระยะเป็นตัวจริงอย่างที่ผมทดลองเนี่ยไม่ไหวนะครับผมส่วนในทีมระดับกลางๆและทีมระดับล่างลงไปเนี่ยไม่มั่นใจนะแต่ก็อาจจะช่วยทีมได้หรืออาจจะแบกทีมได้ในทีมระดับล่างๆลงไปนะครับโอเคก็ถือว่ายังสอบไม่ผ่านครับใน save นี้นะฮะแล้วก็ใน Data นี้นะครับก็ รอบหน้าจะเป็นนักเตะตัวไหนนะ แล้วก็เป็นทีมอะไรใน Data อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด subscribe ช่องใน channel ด้วยนะครับขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วครับสวัสดีครับ